สวัสดีครับนี่ลุงดำพามาชมทุ่งนะครับตอนนี้ก็เห็นนกเกล็ดหอยนะครับ นกเกล็ดหอยนกกระยางอยู่เป็นร้อยๆตัว ออกหากินกันกำลังกระพือปีก บางตัวก็บินจีบกัน บางตัวก็ทะเลาะกันหรือจีบกันก็ไม่รู้ เต็มเลยนี่ เห็นไหมฟังเนี่ยนี่เขาใช่ นู่นก็มีกลางทุ่งนาก็มี เพราะเขากำลังจะทำเทียกนาใหม่ ส่วนนู้นอยู่ตรงนู้นก็มีนู่นด้านนู้น โอ้นู่นตรงนู้นก็เยอะ ส่วนในพวกกาดำก็อยู่บนต้นไม้นะนู่น เห็นไหม อากาศเย็นเย็นเลยครับตอนนี้ ก็เกี่ยวข้าวกันนู่นคนเลี้ยงเป็ดก็อยู่ฝั่งนู้นเต็มเลย นี่เขาเรียกว่าชมทุ่งชมทุ่งชมท่า นะครับอากาศเย็นๆบางคนไม่รู้จะไปไหน อยู่ติดกับบ้าน อยู่ติดกับเรียน พออยู่ติดนานๆมันก็รู้สึกเบื่อ เบื่อตัวเอง เบื่อคนทุกอย่าง ต้องเอาสมองเรานี่ไปปลดปล่อยมั่ง ปล่อยโอ้ยเขาเรียกว่าทุ่งหญ้าตรงไหนเขียวๆนะ ตรงไหนมันน่าดู สิ่งไหนเราไม่เคยเห็นก็เคยเห็น นะ ถึงเราเคยเห็นแล้วก็มาเห็นอีกก็ไม่เป็นไร นี่คลองน้ำนู้นคนหาปลาฝั่งนู้นก็มี ต้นนี้ก็ต้นไม้ ต้นตาลก็มีรังนกอะไรนะ รังนกกระจาบนู่นอยู่ฝั่งนู้น นกก็ร้องเต็มนี่ นี่ก็เวลาประมาณจาก10อะไรนะ จะเข้า15 นาฬิกาแล้ว เสียงนกก็ร้องอากาศก็เย็น บางคนเขาบอกว่า ทำใจให้สบาย ทำอะไรก็ได้ใจสบาย แต่บางคนมันไม่เปลี่ยนบรรยากาศบาง ทำใจอยู่บ้านสบายก็บรรยากาศเดิมๆนี่มันดูนกเกล็ดน้ำของลุงดำนกเกล็ดหอยไม่ใช่นกเกล็ดน้ำนี่นกเกล็ดหอย เต็มตัวใหญ่ๆนั่น ลุงดำก็ไม่เคยกินสักที เขาบอกว่าเนื้อมันเหม็นสาบ เนื้อมันหยาบเหม็นสาบ นกกระยางน่าจะกินดีนี่ นะเดี๋ยวซูมเอา ถ้าไปไกลๆมันคงจะตกใจ ถ้านกเกล็ดหอยเขาว่ากินแล้วมันเนื้อเหม็นสาบ ลุงดำก็ไม่เคยกินสักที สงสัยจะอร่อยเห็นตัวมันใหญ่นะ ตัวหนึ่งไม่ตก5 โลเลย แต่ลุงดำก็ไม่เคยจับ5 โล 3 โลได้นะ นู่นเห็นแต่ไกลๆเนี่ย นู่นเป็นฝูงๆเลยไม่ตก100-200ตัวหรอก ส่วนเจ้ากาดำก็อยู่บนยอดไม้นะ นู่นทั้งต้นตาลนู่นก็เยอะฝูงๆนะนู่นไกลๆนะ อากาศก็ลมเย็นเย็น ถ้ามาหลายๆคนก็ทำไงอะ ซื้อเปหนึ่งเขาเรียกเปทหารหรือเปยวน เปทหารก็ ซื้อเสร็จแล้วก็มามัดต้นไม้กลางทุ่งอย่างนั้นนอน พอเย็นๆก็กลับบ้านกัน เขาเรียกพักผ่อนตามอัธยาศัย อัธยาศัยใครอัธยาศัยมัน นกหอยดูนู่น นกกระยาง ดูไกลๆไม่ใช่นกกระเรียนนกกระเรียนบ้านเราไม่มีหรอกนู่นพอดูไม่ขยายดูภาพจริงดูดิ ไกลถ้าอยู่ไกลๆมันบินหมดละ นี่ แล้วเขาบอกว่า นี่แหละ ดีแต่เขาเล่าว่าเย็นอย่างนี้อากาศดีอย่างนี้ ลองมาเองบ้าง นะ อย่าไปยึดติดกับพวกรถลาบ้านช่อง ทีวีตู้เย็นทีวี ตู้เย็นต่างๆของอร่อยอยู่ในตู้เย็นนั่งกิน แต่การมาเสพบรรยากาศหรือมาหาความสุข บรรยากาศที่แท้จริงอ่ะ มันได้ความภูมิใจนะอีกอย่างหนึ่งได้อากาศบริสุทธิ์ บางคนเขาบอกว่าไปทำไม เหนื่อยหรือเปล่า เหนื่อย ถ้าไม่ไปตอนนี้จะรอไปตอนไหน ให้เขาเข็นไป <laughs> ให้เขาเข็นไปก็ไปเถอะ นู่นน่ะไปวัดพอดี มาเถอะครับมารับอากาศเย็นๆแบบลุงดำเนี่ย มาดู วันนี้จะพาไปชมทุ่ง ชมทุ่งชมท่าชมนกชมไม้ นะ นี่แหละ เขาเรียกหาอะไรให้ตัวเอง นะแค่นี้นะครับจากลุงดำพามาชมนกเกร็ดหอย สวัสดีครับ